เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับผม พอดีเห็นคนพิมพ์กันนะฮะว่า Passive เนี่ยเอามาจากไหนนะ Passive ของ skill เนี่ย มันสามารถรีได้ไหม แล้วก็มันจะได้คืนครบไหมนะฮะ เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับผม เดี๋ยวผมจะอ่าไปอธิบายให้ดูกันเลยนะครับผม ไป ก่อนอื่นนะฮะเราเข้ามาที่ตัวละครของเราเนาะ ตัวละครตัวไหนก็ได้นะฮะที่เราต้องการที่จะเรียน passive นะครับผม สมมติว่า อ่า สมมตินะ อันนี้สมมติเนาะ ว่าเพนเนี่ยยังไม่ได้เรียน skill passive นะฮะ ให้เราคลิกมาตรง skill สุดท้ายของเพนนะครับ คลิกมาปุ๊บ อ่า เราเอาตรง passive skill ก่อน passive ตรงเนี้ย skill passive เนี่ย ให้เราคลิกไปตรงที่เป็นลูกไฟสีม่วงนี้เลยนะครับ สมมุติว่ามันยังไม่เปิดนะถ้าเกิดว่าตัวละครที่ยังไม่เปิดอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้เห็นภาพเลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าตัวละครบางตัวมันเปิดแล้วเดี๋ยว เขาจะไม่เห็นภาพกันเนาะ อ่ะอย่างตัวนี้ก็ได้ อย่างตัวเก้าหางนะ สี่หาง สี่หางนารูโตะนะฮะ มันจะ ยังไม่เปิด skill ที่สี่ มันจะเป็นลูกกุญแจล็อกอยู่นะฮะ ให้เรากดคลิกที่ช่องไปเลย ที่ตรงลูกกุญแจล็อกเนี่ยนะฮะ แล้วก็ ให้กดตรงลูกไฟนะฮะ สมมุติว่าเราไม่มีลูกไฟเนาะสมมุติว่าเราไม่มีลูกไฟนะฮะ ให้เราคลิกตรงลูกไฟขึ้นมา แล้วมันจะโชว์ อ่า เขาเรียกว่าด่านนะ ด่านที่เราต้องไปทำอ่ะ แล้วมันจะได้ลูกไฟจิตขั้นต้นตรงเนี้ย สีเขียวๆเนี่ยมา มันจะมีจิต จิตขั้นต้นขั้นกลาง แล้วก็สีม่วงๆน่าจะเป็นขั้นสูงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อ่ะ เรากดเข้าไปเลยนะฮะ นี่มันจะเข้ามาที่หน้านี้ฮะ มันจะเข้ามาที่หน้า อ่า ลานฝึกนี่แหละ ที่ผมบอกไปว่า ต้องปั้นตัวละครเยอะๆนะฮะ ใน อี พี ที่เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะว่า อี พี ที่เท่าไหร่ ปั้นตัวละครเยอะๆ จะอยู่ใน อี พี ที่สามนะฮะ อี พี ที่สามเนาะ ที่ว่าหาหาสัตว์หางกับ วิธีปั้นตัวละครเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะ อ่ะ เราก็เดินไปเลย ลานฝึกนินจาตรงนี้ เผื่อบางคนกดไม่เป็นไง ผมก็กดมาให้ดูเนาะ ลานฝึกนินจา อ่ะ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการต่อสู้นะ ต่อสู้จนกว่า ไอ้กล่องตรงเนี้ยมันจะเป็น สิบทับสิบ นะฮะ จะเป็น สิบทับสิบ พอมันเป็น สิบทับสิบ ปุ๊บ ให้เรากดที่กล่องตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เราเลือกอยู่สี่อย่างเนาะ จะมีไอ้ตรงเลื่อนขั้น skill เนี่ยนะฮะ แล้วก็หนังสือ skill นะ ที่ว่าใช้ up level skill อ่ะ แล้วก็มันจะมีไอ้เหรียญอันเนี้ยนะฮะ เหรียญ เหรียญตาล้างเนี่ยฮะ เหรียญตาล้างหลอมนะครับผม อันนี้แหละที่เราพอครบแล้วเราต้องเลือกนะฮะ เลือกเลือกไปเรื่อยๆเลย หรือว่าใครอยากได้เป็น อ่า ชิ้นส่วนธาตุลมก็เลือกไปนะฮะ มันจะมี ยาคุชินะฮะยาคุชิแล้วก็คาบุโตะแล้วก็ยาคุชิคาบุโตะเนี่ยแล้วก็นารูโตะนะฮะ มีให้เลือก ที่จริงมันน่าจะมีประมาณสองสามตัวนะถ้ามันเป็นถ้ามันเป็น หนังสือแบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะสับสนเดี๋ยวอันนั้นเอาไว้อธิบายคลิปอื่นแล้วกันเนาะอ่ะพอเรากด กล่องตัวเนี้ยเป็นสิบทับสิบปุ๊บให้เราคลิกกล่องแล้วให้เราเลือกตรงกำปั้นหมัดเนี่ยนะฮะ มันจะมีให้เลือกใช่ป่ะพอครบแล้วมันจะมีให้เลือก เลือกกำปั้นเสร็จปุ๊บให้เรามาซื้อตรงนี้ฮะตรงร้านค้านี่ ตรงขวามือนะฮะขวามือด้านบนนะ ตรงนี้เด้อแล้วเราคลิกเข้าไปฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดเลย เลื่อนลงมาเลย นี่มันจะมีอยู่สามสีนะฮะมีจิตขั้นต้นขั้นกลางแล้วก็ขั้นสูงนะฮะมีอยู่สามสี ให้เราไปดูว่าเราขาด สีไหนนะครับผมสมมุติว่าเราขาดสีเขียวเนาะจิตขั้นต้นอย่างเงี้ย เราก็ เข้ามาที่จิตขั้นต้นปุ๊บอ่าเราดูว่าข้างหลังเนี่ยมันทับเท่าไหร่สมมุติว่ามันทับสี่ใช่ไหมเราก็อัพไปก่อนอัพให้มันทับสี่ไปก่อนนะฮะ แล้วเราก็คลิกตรงเดิม แล้วก็กดคำว่าไปรับเลยเนาะมันจะได้ไม่ต้องเดินมาตรงนี้นะฮะอยู่ตรงไหนมันก็ไปได้นะ แล้วเราก็กดมาที่ร้านค้าอ่ะแล้วเราก็ซื้อตามจำนวนอย่าไปกดซื้อหมดนะสมมุติว่าเรา ขาดขาดสี่อันแล้วเราไปซื้อแบบแปดอันอย่างเงี้ยมันก็จะเหลือเศษ อีกสี่อันแล้วกว่ามันจะได้ใช้มันต้องตัวรอตัวละครใหม่อีกนานนะครับแล้วมันจะเสียไอ้ตรงเนี่ยรูปกำปั้นสีเงินผมเรียกกำปั้นกำปั้นสีสีเงินเงินแล้วกันเนาะจะได้เรียกง่ายๆหน่อย อ่ะ มันจะได้เหลือเยอะๆนะพอมันเหลือเยอะเนี่ยเราจะได้เอามาซื้อสีสีม่วงได้นะ เนี่ยเราจะได้เอามาซื้อสีม่วงหรือไม่ก็สีฟ้าได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการ หา passive ของ skill นะอันนี้คืออย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สองนะฮะตัวอย่างที่สองอ่าเดี๋ยวเราเอาตรงที่มันเปิด skill แล้วเนาะ ตัวที่มันเปิด skill แล้ว เราก็คลิกมาตรงเดิมเลยครับเราก็คลิกมาตรงเดิมเลยอันต่อไปเป็น คุณสมบัตินะฮะเมื่อกี้เป็น passive ของ skill เนาะเนี่ย skill passive เนี่ยนะฮะอันอันต่อไปเป็นคุณสมบัตินะฮะคุณสมบัติเนี่ย เหมือนกันเลยคล้ายๆ passive เลยเรากดเข้ามาปุ๊บ สมมติว่าตัวละครที่ยังไม่เปิดอ่ะสมมติว่า skill นี้ยังไม่เปิดปุ๊บ เนี่ยมันจะยี่สิบเอ็ดทับสี่สิบห้าใช่ไหมมันต้องใช้สี่สิบห้าอันนะฮะสี่สิบห้าอันในการหา ไอตัวอัพเนี่ยให้เราคลิกเข้ามาเลย นะคลิกไอตรงที่มันยังขาดเนี่ยนะฮะ มันจะบอกเราว่าได้จากสงครามองค์กรอ่ะเราก็ไปดูก่อนว่าสงครามองค์กรเนี่ย ถ้าเราใช้แต้มแรกมันจะคุ้มไหมนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ ของคนอื่นไม่รู้ช้าไหมของผมเข้าหน้าองค์กรทีไรช้าทุกทีนะฮะเป็นอย่างนี้ตลอด อ่ะพอเข้ามาตรงองค์กรปุ๊บเราก็เข้ามาตรงร้านค้านะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆไม่ทันเนาะนี่นะฮะข้างล่างนะครับผม ตรงเมาส์ผมชี้อยู่นี่นะ อ่าแล้วคลิกไปตรงร้านค้าเลยนะครับผมแล้วเราก็เลื่อนลงมา เราก็เลื่อนลงมาเลย ว่า เราจะซื้ออันนี้ดีไหมนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผมอ่ะผมไม่แนะนำนะ มันสามพันห้า สามพันห้าเราไปซื้อ เป็นชิ้นส่วนคาคุสึยังจะดีกว่านะครับผมเนี่ยเราไปซื้อเป็นชิ้นส่วนคาคุสึ เอส เอส ยังดีกว่านะฮะเพราะฉะนั้นไม่คุ้มเนาะสำหรับผมผมคิดว่าไม่คุ้มอ่ะผมก็ไม่แลก หรือถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเอ้ย จำเป็นต้องใช้ ก็แลกไปเลยก็ได้นะฮะ อ่า แล้วเราก็เข้ามาที่ตัวละครเหมือนเดิม อันนี้พอเราพอเรารู้แล้วว่าตรงด่านองค์กรมีมีให้ซื้อเนาะเราก็มาดูอันต่อไปอันต่อไปเนี่ย คือตรงไหน อันต่อไปคือทดสอบนินจาอ่ะเราก็คลิกตรงทดสอบนินจาเลยหรือว่าถ้าเกิดว่าใครจะไม่คลิกตรงนี้นะอ่าสมมุติผมคลิกไปก่อนแล้วกัน ถ้าคลิกตรงเนี้ยมันมันจะได้ไม่ต้องเดินไกลไง เนี่ยเราก็มากดกวาดล้างนะ กดต่อสู้กดกวาดล้างไปของผม หกครั้งต่อหนึ่งวันเนาะหกครั้งต่อหนึ่งวันเนี่ยแล้วก็ ทำไปให้ครบนะฮะ เพื่อที่จะเราจะเอาไอ้ตรงคะแนนการทดสอบตรงเนี้ยคะแนนการทดสอบตรงเนี้ยตอนนี้ผมเหลืออยู่พันกว่ากว่าคะแนนใช่ไหมเราก็เอามาซื้อตรงร้านค้านะฮะขวาล่างนะครับผมนี่นะ ร้านค้าตรงนี้เลยนะฮะ ขวาล่างอ่าเราก็เลื่อนลงมานะฮะ เนี่ยมันก็จะมี ชิ้นส่วนของตัวละครอื่นๆด้วยนะฮะ ระดับ S นะอ่าเราก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา นี่ผมซื้อไปแล้วนะฮะ เป็นพลังงานจักระขั้นต้นนะกับจักระขั้นสูงจักระขั้นต้นเนี่ยจะใช้สำหรับตัวละครคลาส S นะฮะจักระขั้นสูงเนี่ยจะใช้สำหรับตัวละคร เอส เอส นะครับผมตัวละครสีแดงนั่นแหละนะฮะ อ่าประมาณนี้ สำหรับการซื้อนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผม สำหรับคนที่อัพไปแล้วแต่ว่าอัพผิดนะฮะ อ่ามายืนอยู่ตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมลืมบอกไป นี่ทดสอบนินจาตรงนี้นะมันมีลานฝึกตรงนี้คืออันแรกนะเป็น skill passive ทดสอบนินจานี่คือเป็น อันที่สองนะครับนี่ทดสอบนินจามันจะวิ่งมาตรงนี้ อันนี้คือถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจอเนาะกดแล้วมันไม่ไปนะฮะมันจะวิ่งมาหาตัวนี้เนี่ยฮะ นี่เหมือนกันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราคลิกไอ้ตรง ไอ้นี่ ตัวละครเลยอ่ะมันจะง่ายกว่ามันจะได้ไม่ต้องวิ่งไกลนะ ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับผมอ่ะอันต่อไปเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะสับสน อันต่อไปเป็นการรีนะครับสำหรับสมมติว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครระดับ S อย่างเงี้ยอย่างเช่นตัวล็อกลีอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้แล้วนะฮะอยากจะรีเอาไปใส่ให้ซาสึเกะหรือว่าเอาไปใส่ให้ฮินาตะอะไรเงี้ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งเฮ้ยหลังๆมาซึนาเดะไม่เก่งว่ะสี่หางมันไม่มันไม่ค่อยเข้ากับทีมอะไรเงี้ยอย่างตัวละครไหนที่มันไม่ค่อยเข้าอย่างเงี้ยนะฮะเราก็มากดตรงตัวละครเลยสำหรับอันแรกเนี่ย reset ไปปุ๊บมันจะบอกเราเลยว่ามันจะคืนวัสดุให้เราแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่เสียเพชรเลยนะฮะเราจะยืนยันไหมถ้าเรายืนยันปุ๊บมันก็จะได้ของตรงเนี้ยคืนมานะฮะแต่คืนมาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ยังโอเคนะก็ยังถือว่าเยอะอยู่สำหรับตัวละครที่ไม่ได้ใช้เนาะไอ้ตรง skill เนี้ยมันก็จะกลายเป็นกุญแจล็อกไว้นะฮะก็เหมือนเป็นเลเวลศูนย์นะยังไม่เปิดใช้อะไรประมาณนี้นะฮะเราก็เอามาอัพให้ตัวละครใหม่ได้นะฮะส่วนอีกอันนึงเป็นคุณสมบัติ passive นะฮะคุณสมบัติ passive เนี่ยสามารถรีได้เหมือนกันเราก็กด reset แต่ว่าจะเสียสองร้อยอ่าสองร้อยเพชรนะฮะนี่มันจะบอกว่ายืนยันที่จะจ่ายสองร้อยเพชรเพื่อ reset คุณสมบัติอ่ามันอ่านว่า passive ใช่ไหมแต่ผมว่าอ่านว่า passive แล้วกันเนาะขออนุญาตอ่านว่า passive แล้วกัน passive skill อะไรเงี้ยเนาะอ่าเรากดยืนยันไปปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยจะได้คืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเราจะได้คืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่เราอัพอัพไปเนี่ยนะฮะทั้งหมดนะครับผมจะได้คืนทั้งหมดเลยนะฮะอันนี้สีแดงนะสีแดงสีแดงก็สีแดงสองร้อยสีส้มก็น่าจะสองร้อยสีส้มผมไม่เท่าไหร่วะอ่าสองร้อยเท่ากันนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวระดับ เอส เอส หรือว่าตัวระดับ S เนี่ยสองร้อยเท่ากันนะฮะไม่ว่าจะเปิดไปแค่หนึ่ง skill หรือว่าเปิดไปทั้งสี่ skill เนี่ยอันนี้เปิดไปสอง skill เนาะก็เสียสองร้อยเนี่ยเห็นไหมตอนนี้เปิดไปทั้งหมดสี่ skill นะฮะสี่ skill ก็เสียสองร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียสองร้อยเท่ากันเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอ่า อี พี ที่เขาถามกันเข้ามาเนาะผมก็เลยจัดให้เลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลืมนะฮะเดี๋ยวมันจะลืมเดี๋ยวต่อไปผมก็น่าจะรีวิวตัวละครเพนนะครับผมสำหรับอ่าคนที่จะตัดสินใจแลกดีไหมหรือว่ารอแลกนางาโตะดีไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะบอกเนาะว่าควรจะแลกดีหรือเปล่านะครับอ่าตัวอื่นๆเดี๋ยวก็รีวิวไปเรื่อยๆเลยนะฮะสำหรับคนที่อยากรู้ตัวละครตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะฮะสำหรับใครที่มีข้อเสนอแนะหรือว่าอ่ามีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะฮะก็จะขอบขอบพระคุณมากเลยนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงอ่าสำหรับเขาเรียกว่าคลิปวิดีโออันไหนที่มันมีซ้ำกับช่องอื่นแล้วเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ไงว่าเขาทำตัวละครไหนไปแล้วบ้างนะยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนผิดพลาดประการใดก็กราบขอประทานอภัยด้วยนะครับผมไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับผม